ก่อนเนี่ยนะครับผู้เป็นพี่ชายก็คือจักรพันธ์ไชยสาส์นนะครับก็เป็นสสอยู่เขตนี้นะครับหาอำเภอนะครับทั้งอำเภอเพ็ญพิบูลรักษ์นะครับบ้านดุง สังค่อม แล้วก็ทงฝนนะครับผม ก็ครอบครัวไชยสาส์นก็ เหตุการณ์เมืองมาตั้งแต่คุณพ่อนะครับผมทางผู้เฒ่าผู้แก่ก็คงจะจำได้นะครับผม ก็เฮาได้รับความไว้วางใจอย่างดีจากพี่น้องชาวอำเภอเพ็ญมาโดยตลอดนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเฮา เหตุการณ์เมืองเพื่อพี่น้องประชาชนนำความหวัง นำความสุขมาให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่สมัยคุณพ่อประจวบนะครับว่าเป็นขุนพลอีสานนะครับเป็นลูกไทบ้านเป็นลูกกำนันนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวมาโดยหยาดเหงื่อแรงงานสุดท้ายก็ผันอาสามาเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องลงสมัครทุกเทื่อก็ได้ทุกเทื่อแหละครับได้เป็นรัฐมนตรีเป็นผู้นำอีสานนำพาความสุขนำพาความหวังมาให้กับพ่อแม่พี่น้อง และมื้อนี้นะครับเอาลงในนามพรรคเพื่อไทยนะครับก็สืบทอดเจตนารมณ์เดิมของพรรคไทยรักไทยอยู่แล้วนะครับผมเชื่อมั่นนะครับนักปฏิบัติการที่ได้ฟังข้อมูลทางกฎหมายก็ดีนะครับข้อมูลในเรื่องของการที่ต้องเฝ้าระวังในเขตเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งของที่ท่านต้องดูแลรับผิดชอบ เมื่อนี้การเมืองเนี่ยถ้าถามบอกว่า บั้งไฟมันเข่าหลอดแล้วนะครับเหลือ เหลือมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับเหลืออีกเก้ามื้อ ก็เป็นการตัดสินประเทศไทยนะครับว่าต่อจากนี้ไป ว่าผู้ที่มานำประเทศไทยด้วยนโยบายอย่างเนี่ย ประเทศไทยก็สิฮู้แล้วว่าทิศทางต่อจากนี้ไปสิเป็นจังได กระแสของประชาชนทุกมื้อนี้เนี่ยเขาอยากเห็นรัฐบาลใหม่ เพราะเขาบอบช้ำจากรัฐบาลเดิม ที่บริหารประเทศชาติมาสองปีครึ่งเนี่ยบ่ได้เห็นอย่างให้กับประเทศไทยมีหนำซ้ำค่าครองชีพ แต่พอมีพ่อแม่พี่น้องได้สัมผัสนะครับว่าค่าครองชีพทุกมื้อนี้มันสูงขึ้น สูงขึ้นว่าเป็นหลายเท่าตัวและถามว่ารัฐบาลก็ยังบ่สามารถที่ซี้อนาคตให้กับประชาชนคนไทยได้ว่าเขาสิอยู่กินจังได